สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมา เข้าสู่บทเรียนนะคะในเรื่องของบทที่ 7 นะคะ เรื่องของฉันทามติและการบริหารความขัดแย้ง ซึ่งเป็นหนึ่งในเนื้อหาของรายวิชาพลเมืองเข้มแข็งและการต่อต้านทุจริตนะคะ ในบทเรียนนี้นะคะ ในบทนี้ก็คือผู้สอนก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์พิกุลแสงงามนะคะ จะมา สอนในเรื่องของฉันทามติและก็เรื่องของความขัดแย้ง โดยมีหัวข้ออยู่ 2 เรื่องนะคะ โดยหัวข้อ 2 เรื่องนี้นะคะ ก็จะมีการเรียนการสอนประมาณหัวข้อละ 1 สัปดาห์นะคะ ในหัวข้อแรกนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อที่ชื่อว่าการใช้ฉันทามติและการบริหารความขัดแย้งในการเลือกปัญหาสาธารณะ นโยบายสาธารณะ และการป้องกันการทุจริต เพื่อนำไปปฏิบัตินะคะ เนื้อหานี้ก็จะอยู่ในช่วงของ 1 สัปดาห์นะคะ หัวข้อที่ 2 เรื่องของการกำหนดแนวทาง การนำนโยบายสาธารณะ และการป้องกันการทุจริตไปปฏิบัตินะคะ ในเนื้อหานี้ก็จะอยู่ในส่วนของ 1 สัปดาห์ รวมแล้วในบทนี้เราก็จะเรียนกันใน 2 สัปดาห์นะคะ สัปดาห์จากนี้ เริ่มแรกเลยนะคะ เราดูเรื่องของความหมายนะคะของคำว่าฉันทามติ นะคะ ในเรื่องของความหมายของคำว่าฉันทามติ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า consensus นะคะ ถ้าดูจากรากศัพท์เดิมก็จะมาจากภาษาละติน วิธีการเขียนก็อาจจะไม่เหมือนกับภาษาอังกฤษโดยทั่วไปนะคะ ถ้าเป็นความหมายก็จะหมายถึงความรู้สึกร่วมกันนะคะ เรื่องของการยอมรับแบบเอกฉันท์ นะคะ เรื่องของการเลือกหัวข้อนะคะ การตกลงร่วมกันในกรณีที่มีปัญหาเกิดขึ้น แล้วต้องการที่จะหาข้อสรุป นะคะ โดยส่วนรวมนะคะ เราก็จะเรียกว่าคำว่าฉันทามตินะคะ ใน flowchart นะคะของ consensus นะคะ เริ่มของการในกรณีที่เราต้องการหาข้อบันทึก ข้อตกลงร่วมกันในชุมชนนะคะ เราจำเป็นจะต้องมีเรื่องของการหาฉันทามติ เพื่อหาข้อตกลงร่วมกันนะคะ ในการดำเนินงานโดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียน นะคะ ในห้องเรียนของเรา เช่นเราต้องการคัดเลือกหัวหน้าห้องเรียน ต้องการเลือกตัวแทนในห้อง ถ้าเป็นหน่วยงานองค์กรนะคะ เป็นเรื่องของการคัดเลือกหัวหน้า โดยให้ผู้ร่วมงานทุกคนลงคะแนนเสียงเพื่อหาฉันทามติในหน่วยงานนั้นหรือในแผนกนั้นนะคะถ้าเป็นในระดับ สูงขึ้นเช่นหน่วยงานรัฐบาลสังเกตดูว่าเราก็จะมีคณะรัฐบาลคณะรัฐมนตรี ที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเราในการ ร่างกฎหมายนะคะเพื่อบังคับใช้และให้สังคม อยู่ได้ด้วยความสงบเรียบร้อยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการหาฉันทามติก็จะมีขั้นตอนนะคะในการหาฉันทามติร่วมกัน นะคะในเรื่องแรกก็จะพูดถึงเรื่องของการปรึกษาขั้นตอนแรกนะคะเรื่องของการปรึกษา จัดทำข้อเสนอ นะคะจากนั้นก็ เรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะมาหาฉันทามติร่วมกัน ถ้าทุกคนเห็นพ้องร่วมกันตกลงฉันทามติร่วมกัน นะคะก็จะอยู่ด้านฝั่งขวามือของเราก็จะเป็นคำว่า yes ก็คือได้รับฉันทามติแล้วก็ดำเนินงานตามข้อเสนอเหล่านั้น แต่นะคะในสังคมทุกสังคมหนึ่งก็จะต้องมีทั้งความเห็นด้วยและความไม่เห็นด้วย กรณีฉันทามตินั้นเป็นกรณีที่มีบุคคลในสังคมหรือในชุมชนไม่เห็นด้วยกับเรานะคะเราก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนทัศนคติ นะคะเพื่อหาฉันทามติร่วมกัน นะคะเรื่องของการประชุมเพิ่มเติม นะคะหาข้อมูลเพิ่มเติมสนับสนุนเพื่อให้คนในสังคมเห็นพ้องกับข้อเสนอเหล่านั้น จนกว่าจะได้ข้อเสนอแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามนะคะเวลาที่เราหาฉันทามติแล้วพบว่าอาจจะยังตกลงกันไม่ได้นะคะก็จะต้องทำการยกเลิกในการหาข้อตกลงร่วมกันให้แล้วเสร็จก่อนนะคะจนกว่าจะได้ฉันทามติร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของกระบวนการในการถกอภิปรายนะคะ เราก็จะต้องพูดถึงคนในชุมชนตัวแทนในชุมชนหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในชุมชนเหล่านั้นมาร่วมกันแสดงข้อคิดเห็นนะคะเพื่อให้มีฉันทามติร่วมกันนะคะ ในกระบวนการนะคะก็จะมีคำว่ารวมคนทุกกลุ่ม นะคะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในชุมชนมีใครบ้าง ถ้าเราพูดถึงปัญหาสาธารณะที่พบ ในชุมชนนั้นเช่น นะคะชุมชนมีน้ำเสีย ทุกคนที่ใช้แหล่งน้ำเหล่านั้นก็จะต้องมาให้ข้อคิดเห็นนะคะเพื่อหาทางออกร่วมกัน นะคะหรือการขาดแคลนน้ำใช้ในเชิงเกษตร ก็จะต้องเป็นชุมชนนะคะแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นมาให้ข้อคิดเห็นร่วมกัน นะคะ ก็จะต้องมีการเปิดเวทีเช่นหน่วยงานท้องถิ่นก็จะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลในแต่ละท้องที่สร้างเวทีนะคะเปิดช่องทางให้กับชาวบ้านได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบนะคะสำหรับบุคคลในชุมชนนะคะเพื่อหาทางออกร่วมกัน โดยคนในชุมชนก็จะต้องมีเรื่องของการเสียสละ นะคะมีน้ำใจ มีการร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพื่อทำให้ชุมชนแข็งแรงขึ้นถ้าเราขาดแคลนน้ำเราก็ต้องมาช่วยกันหาว่าเราจะหาแหล่งน้ำได้อย่างไรนะคะเพื่อให้ชุมชนสามารถ จัดดำเนินการได้ตลอดรอดฝั่ง นะคะหรือเรื่องของการหาข้อตกลงนะคะ เวทีกลางผู้ดำเนินรายการก็จะต้องถกกันเพื่อหาข้อยุติ นะคะเพื่อหาข้อฉันทามติในกรณีที่เรามีการตกลงร่วมกันนะคะนั้นใครช่วยเหลืออะไรกันได้ก็จะช่วยเหลือกันในชุมชนเหล่านั้นเพื่อแสดงถึง การมีน้ำหนึ่งใจเดียวของชุมชนและต้องการให้ชุมชนนั้นนะคะสามารถที่จะดำเนินงานต่อไปได้ในกรณีที่ต้องการหาฉันทามติร่วมกันนะคะ สำหรับในเรื่องของความหมายนะคะเรื่องของ consensus นะคะเดี๋ยวเราจะพูดกันในลำดับถัดไปนะคะใน EP ถัดไป นะคะใน EP นี้ก็จบสิ้นเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ